มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork กันครับ เรายังคงอยู่ในเกม Division ทู ครับ วันนี้เรามีภารกิจ Global Event ที่มีชื่อว่า Chase Expose นะครับ ภารกิจนี้ก็จะมีเงื่อนไขให้เราทำทั้งหมด สี่ วันในระยะเวลา สอง อาทิตย์นะครับ ภารกิจนี้เราต้องเปิดก่อนนะครับ เปิดแล้วถึงจะเล่นแบบนี้ได้ ที่แน่นอนครับ บางภารกิจทำร่วมกันกับเพื่อนได้ บางภารกิจต้องแยกกันทำว่าเสียดายเนาะน่าจะทำร่วมกันและนับรวมกันได้นี่คงสนุกน่าดูเลยครับ ถือว่าได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่แน่นอนครับ งวดนี้มัดรวมมาให้ทีเดียว ส่วนเพื่อนคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม ก็ฝากรบกวนด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามให้กันสักนิดหนึ่ง
Slick. Now clean up the rest of the Black Tusk and we can call today a win.
เอาละเรามาเริ่มกันสำหรับภารกิจนี้ในวันแรกกันก่อน ก่อนอื่นนะครับสำหรับภารกิจ Global Event ทุกๆ Global Event จะเป็นการเก็บสะสมดาวแดงครับ เขาจะมีระยะเวลาให้เราทำอยู่ทั้งหมด สอง อาทิตย์ เก็บไปเรื่อยๆ ดาวแดงนี้ก็มาแลกของรางวัลแลกกล่องครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเลยระยะเวลาแล้วของที่เราเก็บมาไม่ได้นำไปแลกหรือไม่ได้เคลมไม่นำยกเลิก เสียใจด้วยอดอย่าลืมเช็คเวลาตัวเองกันด้วยนะครับสำหรับวันแรกนะครับกำจัดศัตรูหนึ่งร้อยตัวเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา Chase Expo เราเต็มนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเข้าไป Melee ครับ ยี่สิบห้า ตัวเมื่อเราเต็มนะ แล้วก็เมื่อพลังเราเต็มก็ cover to cover หนึ่งร้อย ตัวกำจัดศัตรูด้วย skill กำจัด Elite ของ Riker ยี่สิบห้า ตัว แล้วก็เข้าด่านระดับความยาก Hard ขึ้นไป ที่บอกว่า Chase Expo เต็มนั้นคืออะไร งั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับสำหรับภารกิจนี้ต้องทำอย่างไรไงเข้าใจง่ายไม่ยากครับ ตอนนี้ผมมาตี Control Point ครับสำหรับภารกิจ Chase Expose ตัวนี้นะครับ จะเป็นภารกิจที่เราต้องเสนอหน้า ให้ศัตรูเห็นครับสะกิดสักหน่อยครับให้เขาเห็นเรา เมื่อศัตรูมองเห็นเรานะครับ จะเห็นไอคอนสีแดงขึ้นมาครับ ด้านล่าง ข้างในก็จะเป็นรูปหัวคนครับ เหมือนเขา mark หัวเราไว้ครับ ต้องเสนอหน้าครับ ใต้ไอคอนนั้นก็จะมีแถบพลังค่อยๆขึ้นครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่แถบพลังเต็มครับ ก็จะเรียกว่า Shade Expo เต็มครับ ไอแซคก็จะพูดช่วงนี้นะครับ เมื่อพลังเราเต็มครับ เรายิงศัตรูก็จะเริ่มนับครับ นั่นคือภารกิจของวันแรกข้อแรก
Heavily armored hostile detected.
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับ สกิดศัตรูให้เขามองเราครับ ไอคอนขึ้นครับ รอครับ เรารู้ว่าศัตรูอยู่ขวามือครับ อันนี้เป็นปืนไขว้ครับ รอให้พลังเราเต็มครับ เต็มกำจัด cover to cover ครับ ปัง เรียบร้อย เมื่อ cover to cover ได้นะครับ พลังก็จะต่อเนื่องเลย อย่างนี้เป็นต้นครับ ศัตรูมีกี่ตัวนะครับ เวลาพลังปล่อยออกไปก็จะนับตามนั้นครับ มาดูกันอีกชุดครับ ช่วยตัวประกัน เสนอหน้าด้วยการสกิดศัตรูครับ เคลียร์พื้นที่ออกไปสักหน่อยหนึ่งครับ การช่วยเหลือตัวประกันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการฟาร์มที่ดีครับ เปิดห้าได sniper อ่า ณ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เราเคยชินครับ พลังเราเต็มแล้ว กำจัด ศัตรูออกมาทางนี้แน่นอน เตรียมตัวเข้า cover to cover ครับ ปัง อ่า ได้มา รวมๆกันก็ เก้าสิบห้า แล้ว ส่วนเครื่องจักรกลที่เป็นหมาไม่นับ แม่เสียดาย ไม่ยากนะสำหรับวันแรก แถมสนุกด้วย ก็ไปเก็บกันต่อให้ครบแล้วกันนะครับ นี่คือเป็นแนวทาง สำหรับการเก็บแบบง่ายๆและก็ทำความเข้าใจกัน สำหรับการช่วยตัวประกันก็จะได้มาประมาณ ห้าแสน วันที่สองกันครับเหมือนเดิมครับกำจัดศัตรูหนึ่งร้อยตัวเมื่อพลังเราเต็มมันนะครับแล้วเอาปล่อยออกไปข้อสองก็กำจัดศัตรูด้วย Special Weapon นะครับอาวุธพิเศษของเราแล้วแต่สาย Specialize นะครับสามสิบตัวเผาศัตรูห้าสิบตัวกำจัดศัตรูด้วย Melee Attack ครับอันนี้คือต้องเข้าไปทุบให้ตายเลยนะครับสิบตัวกำจัด Elite Black Tusk อีกยี่สิบห้าเข้าด่าน Invaded ก็คือด่านแดงนะครับที่โดนยึดอยู่ระดับความยาก hard ขึ้นไปงั้นเดี๋ยวผมมีด่านแดงอยู่แล้วเข้าไปดูซิสักรอบหนึ่ง Federal Emergency Bunker Heroic ไปเลยครับ
Black Tusk has infiltrated the bunker
ระหว่าง ทางมีเก็บ
and has sent a digital forensic team to dig through the Shade network.
กระสุนไปนิด หน่อยพอเข้า ด่าน กระสุนหาย ต้องเก็บใหม่ครับ
We have to shut them down.
การเก็บกระสุนสำหรับห้าใดก็คือต้องปืนพกอย่างเดียวครับ กระสุนถึงจะตกครับช่วงนี้ก็เสนอหน้าเหมือนเดิมครับ รอพลังเต็มครับเก็บกระสุนไปครับ พลังใกล้เต็มครับ พลังเต็มเข้า cover to cover ครับ ปังเป็นการ expose ทุกตัวที่เรายิงนะครับนับหมด จังหวะที่เราเต็มแล้วปัง แล้วมีแสงแดงๆออกมาอย่างนี้แล้วครับ Cover to cover บอสปังยิงเรียบร้อย เราก็จะทำอย่างนี้กับ Elite ครับ ก็จะได้สองเด้งครับ ได้ทั้ง Elite และก็ได้ทั้ง Expose ในข้อแรกด้วย ส่วน Melee ไม่ต้องใช้พลังเลยนะครับ ถ้าใช้ปืน Sweet Dream ก็เข้าไปตบได้เลย สิบตัวแค่นั้นเอง
Intelligence will help us defend against them. Well done. I sent the intel you found to all our allies.
ทีนี้เรามาดูวิธี burn ครับสำหรับ burn บางจังหวะที่เราไม่ได้เปลี่ยนชุดครับแล้วเราไปเจอศัตรูอย่างแก๊งนี้ครับยิงที่กระเป๋าครับก็นับครับหรือว่าเราจะยิงที่สภาพแวดล้อมก็ได้ครับที่เป็นถังระเบิดครับเมื่อระเบิดแล้วไปติดไฟที่ศัตรูนะครับก็นับเหมือนกัน ทีนี้มาดูช่วยตัวประกันครับ
Charge exposed. Incoming hostiles detected.
เผาห้าสิบตัวก็ถือว่าไม่เยอะครับไม่จำเป็นต้องเผาให้ตายครับ แค่ให้เขาติดไฟนิดเดียวเองก็พอ มาต่อกันวันที่สามครับกำจัดศัตรูทั่วไปเลยนะครับหนึ่งร้อยตัว แล้วก็ยิงจุดอ่อนศัตรูยี่สิบครั้ง ขัดจังหวะศัตรูสามตัวในหนึ่งครั้งนะครับทำอย่างนี้ยี่สิบห้าครั้งครับเดี๋ยวไปทำแจมให้ดู จบ bounty สิบครั้งครับอันนี้ยาวนานนิดหน่อยนะครับเพราะ bounty เยอะ bounty จะมีศัตรูสามตัวสองตัวหรือหนึ่งตัวก็นับเป็นครั้งเดียวกำจัด Elite ของ Cleaner เข้าด่าน main mission ระดับความยาก Challenging ขึ้นไป นี่คือภารกิจของวันที่สาม การ disrupt ศัตรูไม่ยากครับใช้ Pulse Jam ครับวิ่งเข้าไปเมื่อเจอศัตรูอยู่กันเป็นหมู่ตั้งแต่สามตัวขึ้นไปครับแล้วเราก็แจมปังเสร็จปุ๊บก็นับเป็นหนึ่งครั้งทีนี้ผมมานิวยอร์กครับ มาตามหา Elite Cleaner ครับเราก็ฆ่า Cleaner ได้ที่ Control Point ครับเพราะเยอะเหมือนกันครับ Elite ก็คือตัวหัวสีเหลืองครับ เท่านั้นเองช่วงนี้ก็มาทำ Pulse Jam ด้วยก็ได้ ส่วนศัตรูเราก็ไม่ต้อง cover to cover ครับเป็น zero expose ครับยิงทิ้งได้เลย
Reinforcements en route.
Agent charge compromised. Heavily armored hostile detected.
แอบใครเบื่อ อยากแจมแบบง่ายๆครับ ไปที่หน้าด่าน The Tomb ครับ อยู่ที่นิวยอร์กเหมือนเดิมครับ ตรงนี้จะมีโดรนออกมา เราก็วิ่งเข้าด่านแล้วกด
We've tracked a signal from Parnell's drone, and it looks like it's coming from the tomb.
แจมครับ
Hopefully he'll still be there.
แค่นั้นเอง ครับ
At the very least, we'll be able to find some of his equipment.
กดแล้ว ก็จะได้หนึ่งครั้งครับ เมื่อกดเสร็จทำเสร็จเดินออกมาหน้าด่าน
I'll sit in on this one, in case you need some support. Me? I just want to see what weird shit this kid's been up to.
replay รอ cooldown เข้าใหม่ เดินเข้าเดินออกอยู่แค่นี้ครับ Disrupt ก็จบแบบง่ายๆ ต่อมาครับ ยิงจุดอ่อนศัตรูครับ ยี่สิบ ครั้ง ผมยังคงใช้พี่เบิ้มของเราครับ Black Tusk ครับ มีหลายจุดอยู่เหมือนกันครับ ณ จุดนี้ผมใช้ด่าน Bank Headquarter ครับ เราก็ยิงแค่สายพานเขาครับ พอดีพลังเฉดยังไม่เต็มครับ เสนอหน้าไว้ก่อน รอให้พลังเต็มครับ พอพลังเราจะเต็ม เราค่อยเข้า cover to cover ครับ เต็มและเข้า ทีนี้การยิงสายพานของเราก็ถือว่าเป็นการยิงจุดอ่อน แล้วก็จะนับครับ ทำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะ ได้มาห้า สำหรับเพื่อนๆที่เล่นด่าน Bank Headquarter จบไปแล้วอาจจะหาตัวอ้วนยากนิดนึงครับ มีอยู่จุดหนึ่งครับ เป็นปืนไขว้ครับ อยู่ใต้ White House เลย control point ไปนิดนึงครับ จะเป็นจุดของ Black Tusk อยู่แล้วครับ ก็ลองไปเล่นดูครับ จะเหมือนในวิดีโอในครั้งก่อนครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ก็ให้ครบ ยี่สิบ เท่านั้นเองทีนี้เพื่อนๆก็ไปจัดการ bounty กันได้เลย อย่างที่บอกไว้นะครับ bounty ก็พยายามหาตัวที่มีศัตรูตัวเดียวก็พอครับ จะได้เก็บเร็วครับ หรือว่าเพื่อนๆต้องการความท้าทายตัวเองก็จัดป้าย สองตัว สามตัวก็ได้แล้วแต่ครับ อันนี้พาเพื่อนๆไปเล่นด้วยกัน ก็ยิ่งดีครับ จะได้พร้อมๆกันได้ เอ็กซ์ พี ไปประมาณหนึ่งด้วยกัน สนุกดีครับทำกับเพื่อนๆ
That's your target. Target down. Good job.
Charge compromised. Rogue explosive seeker mine. Charge trap activated. Hostile explosive seeker mine detected.
Target neutralized. Good work. Looks like you earned yourself another bounty. Well done. Cleaning up the streets one bad guy at a time. Nicely done, Sheriff. That's your target. Target down. Good job. Looks like you earned yourself another bounty. Well done.
แล้วเราก็ไปต่อวันสุดท้ายกันครับ เหมือนเดิมเลยครับ Fully Exposed นะครับศัตรูกำจัดไป ยี่สิบห้า ตัว ถัดมาก็ Headshot ห้าสิบ ตัว ทำให้ศัตรูเลือดไหล ห้าสิบ ตัว ใช้ปืนพกกำจัดศัตรู สิบห้า ตัว กำจัดศัตรูที่มีชื่อนะครับ เนมอีก สิบห้า เข้าด่าน Stronghold อันไหนก็ได้ระดับความยาก Hard ขึ้นไป ครั้งนี้ Cover to Cover ต้องเป็น Elite นะครับ ยี่สิบห้า ผมขออนุญาตมาที่ด่าน Capitol Building ครับ การทำให้ศัตรูเลือดไหล ง่ายๆเลยก็ใช้ Stinger High นะครับ โยนออกไป แค่เลือดไหลนะครับ ไม่ต้องตาย หนึ่งใน Stronghold ครับ ก็คือ Capitol Building ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นด่านแดงนะครับ เอาละทีนี้ก็มาหน้าด่านของ Capitol ครับ มาดูสิ
The Capitol will be a huge
หลังจากที่ เราศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์
but the priority
ทุกอย่าง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
get that Ellis was carrying aboard Air Force
จบ ด่านแล้วจะ ได้เท่าไหร่กัน
Shelter's waiting by helicopter to extract it as soon as you secure it. If what Ellis told us is true, a lot depends on getting that case to him. You'll have civilian assistance to get you through the perimeter, but you'll be on your own once you're inside.
รวบรัดตัดตอนมาเลยครับ Fully Exposed ผลทำได้แค่ สี่ ครับสำหรับ Elite Beat ไป ยี่สิบห้า Sidearm ไป เก้า Name Enemy มี สาม ได้ของแดงมาอีก หนึ่ง Dot ซิตี้ จบภารกิจครับ Stronghold Cover to cover ครับ เมื่อเราเจอ Elite ครับ หัวเหลือง ยิง บาง ได้หนึ่ง เห็นไหมครับว่ามีศัตรูมีชื่อด้วย ถ้าหากว่าเรามาเล่น bounty ทีหลังนะครับ ก็คุ้มครับ เพราะ bounty หัวหน้าสุดท้ายหรือว่าบอสก็เป็นศัตรูมีชื่อครับ เราไม่ต้องมาทำซ้ำซ้อนกัน และจุดนี้ก็ไป bounty ต่อครับ
Charge exposed. Activated charge transfer.
Target spotted, Sheriff.
ตัวนี้ก็จะเป็น Elite Patrol ครับ หน่วยลาดตระเวนของเขาครับ ก็จะมี Elite อยู่เหมือนกันครับ เดินไปเดินมาเจอครับ Elite ตัวนี้บังเอิญว่าเฉดผมยังไม่เต็มครับ อด อือหือแรงจริงๆ เคลียร์ตัวเล็กก่อนดีกว่า เอาละรอพลังให้เต็มครับ มีโดรนก็ต้องปิดไปก่อนครับ เดี๋ยวเขามองไม่มองเราครับ พลังเต็มแล้ว พยายามจะเข้า cover to cover ไม่ได้ครับ ฟุตบาทเตี้ยไปครับ cover to cover ครับ ปัง ปัง เรียบร้อย แค่นั้นเองครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับในแต่ละวัน เพิ่มเติมให้นะครับทุกๆซีซั่นที่ผ่านมานะครับ ถ้าหากว่าเราเจอ Chase Expo ออกมาอีกหรือว่าอีเวนต์อื่นๆใดๆก็ตามนะครับ ทุกซีซั่นเหมือนกันหมดแม่ยังกับ Copy and Paste มาเลยครับ อย่างที่เคยบ่นกันครับ แม่ Division นี้ไม่ต้องทำอะไรครับ Copy and Paste ให้คนเล่นซ้ำๆกันไปซ้ำๆกันมาอยู่แค่นี้เอง แต่ช่างเหอะบ่นไปบ่นมาก็เล่นไปเกือบจะ สี่พัน ชั่วโมงแล้วมั้งครับเนี่ยผมอะ <laughs> เอาละครับเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี
Incoming hostiles detected. Heavily armored hostile detected. Agent charge compromised. Supply room access unlocked.